เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาวานนี้ค่ะ ตำรวจสภ.ห้วยหลวง พร้อมด้วยแพทย์เวรโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี และมูลนิธิส่งเสริมธรรม ได้เข้าตรวจสอบเหตุพระจมน้ำเสียชีวิต ภายในสวนเกษตรผสมผสาน ท้ายหมู่บ้านดงทรายทอง หมู่ สิบห้า ตำบลหนองไฮ อำเภอเมืองอุดรธานีค่ะ ซึ่งที่เกิดเหตุพบศพ พบชาวบ้านนะคะ ยืนมุงดูกันเป็นจำนวนมาก ทราบชื่อของผู้ตายคือพระอาจารย์บุญมีปภาโสอายุ สี่สิบสี่ ปี ชาวบ้านโนนสะอาด พระลูกวัดแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ สภาพศพนะคะ สวมอังสะสีเหลือง นอนหงายขึ้นอืดอยู่ห่างจากฝั่งราว สาม เมตรค่ะ ตรวจสอบในเบื้องต้นไม่พบบาดแผลจากการถูกทำร้าย เสียชีวิตมาประมาณ ห้า วันจนศพนั้นขึ้นอืดส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วบริเวณ นายณัฐพลอายุ สามสิบสาม ปี ชาวบ้านโนนสะอาดค่ะ บอกว่ากระท่อมนาของตนนั้นอยู่ห่างจากสระน้ำจุดเกิดเหตุประมาณ หกร้อย เมตรค่ะ โดยเมื่อวันศุกร์ที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมา ประมาณบ่ายสองโมงค่ะ วันนั้นนะคะ อากาศร้อนมาก ได้มีพระสงฆ์เดินมาขอดื่มน้ำด้วยอาการกระหาย และมีเหงื่อท่วมตัว คล้ายกับเดินทางมาไกล ตนได้ถวายน้ำในกระติกให้ พระท่านก็ดื่มน้ำจนสำลัก จากนั้นก็ได้เดินไปค่ะ สำหรับพระอาจารย์บุญมีนะคะ ที่เป็นบ้านเป็นคนบ้านโนนสะอาด แต่ไปจำพรรษาที่อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิ บวชมา สิบห้า พรรษาได้กลับมาเยี่ยมพ่อที่ป่วย และมาขอพักอยู่ที่วัดป่าจันทรังสี บ้านโนนสะอาด ตำบลหนองไฮ เมื่อสองเดือนที่ผ่านมา ซึ่งแม่ของพระบุญมีค่ะ เปิดเผยว่า พระลูกชายบอกว่าจะเดินธุดงค์กลับวัดที่จังหวัดชัยภูมิ ผ่านไปสองวันค่ะ ไม่สามารถติดต่อได้ รู้สึกเสียใจที่พระลูกชายมาจมน้ำเสียชีวิต ซึ่งญาติเองก็ไม่ได้ติดใจในสาเหตุ แต่แพทย์เวรให้นำศพไปชันสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี ก่อนที่จะมอบศพให้ญาตินำไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไปค่ะ
มาถอดไฟพร้อม แต่ว่ามือขึ้นว่านผมไม่ได้เสียบไฟ ผมก็เลยมาตอนบ่ายฝนหยุดผมก็เลยมา ไม่ให้เข้ามาเราก็สิไปฉีดยาทุเรียน ปลาทุเรียนถือยาลงไปมาฮอดจุดนี่แหละผมเลยเหลียวเห็น ผมก็เลยย่างเข้าไปเบิ้งไกลๆผมก็จังได้ไปบอกแจ้งความผู้ใหญ่บ้านครับ ไปเจอมันก็ลอยอยู่สภาพนั่นแหละครับ
เป็นผ้าบอกครับ
ผม ตอนนั้นผมว่าให้ว่าเป็นพระเป็นอย่างผมว่า คนใส่สุดเหลืองลอยน้ำตาย ผมก็เฝ้ากลับบ้านเลยครับ
แดดฮ้อนครับมื้อนั้นแดดฮ้อนแดดฮ้อนมันเอาแห้งครับมื้อนั้น
ร้อนอบอ้าว
ครับร้อนอบอ้าวแล้วเพิ่นย่างมาแบบมันมีแต่เหือคือยังคนย่างย่างมาไกลครับ อืมผมก็เลยได้เอาติ๊กน้ำให้เพิ่นกินเพิ่นก็เลยอ่า เอาขวดน้ำเปล่าของเพิ่นน่ะกรอกน้ำอยู่อยู่ในติ๊ก ใส่ขวด ครับเพิ่นก็กินน้ำจนสามารถเพิ่นก็กรอกแล้วแล้วเพิ่นก็จะย่างออกไป จากผม
ห่างจากช้าที่เพิ่นตกนี่ ไกลบ่เถียงหน้า
ประมาณห้าร้อยหกร้อยเมตรนี่ครับ
ห้าหกร้อย
ครับผม
เราจากนี้ไปฮอดวัดที่เพิ่นพักอยู่ประมาณ
กิโลครับกิโล
กิโลเศษ
ครับกิโลเศษๆนั่นแหละครับ